Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อี สองร้อย ครับ ปี ศูนย์สาม นะครับ รถผู้อาวุโสการบินไทย สีสันรอบคันผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสาม ครับ ดอกท่วมๆครับ รถเล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบภาษี หกเก้า มีประกันภัยสองบวกด้วย หลังคาแก้วตัวหายากครับ เป็น moonroof ทรงสวยครับ ขับขี่ดีเลย ช่วงล่างดี กุญแจรีโมทสองชุดนะครับ ระบบปุ่ม push start นะครับ ประตู keyless วิทยุจอ Android มีทีวีในตัวนะครับพวงมาลัย multifunction ระบบแอร์ออโต้ เย็นสู้แดดสบายครับ ทั้งหน้าและหลัง มีม่านหลังไฟฟ้าครับ หลังคาแก้วสองตอนครับ เปิดปิดยกกระดกได้ ทรงหล่อๆครับคันนี้ ขับขี่ดี สีสวย เล่มพร้อมประกันครบ รถ service ถึงๆครับ มีบิลซ่อมย้อนหลังให้สามปี ตรวจสอบดูได้ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม สาขึ้นมาชมครับ ระบบปุ่ม push start ประมาณนี้ครับ ไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดทั้งทั้งคัน แอร์เย็นขับดี สนใจมาลองชมลองขับดูได้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อย หมู่บ้านสวิตโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย รอรอ